ฟังกูบ้างนะครับ <laughs> อ่าคือจริง ๆ แล้วมีคนหลายคน เอ๊ะทำไมพี่เปิ้ลพี่วิลลี่ทำไมถึงยังไม่มีลูก พี่
อ่า
เออ
เปิ้ลทำไมมีปุ๊บเดียวอย่างที่ว่าโอเคครับ
อ่า
เพราะว่าพี่เปิ้ลนี่มีเมียเมียค่อนข้างอายุน้อยอายุเด็ก
เด็กเด็ก
อ่า
เด็กเด็กต่างกันประมาณสองรอบ
สอง
นะ
ไม่ไม่เรียกเด็กหรอกเขาก็ต้องโหยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้ว
รอบสองรอบ คบกันมาประมาณประมาณสามปีอ่ะ
อืมตอนตอน อ่า
แปดปีแล้วครบแปดปีแล้ว
สามปีได้ ไม่ถึงไม่ถึงแม่เขาเพิ่งรู้ตอนสามปีหลัง
แม่เขากับแม่
แม่เป็นเพื่อนแม่เป็น
แม่ แม่
แม่เนี่ย
เพื่อนกับ
ของเมียเนี่ย
อายุเท่ากัน
โอ
ไม่รู้ลูก้จะเรียกพ่อ หรือเรียกอะไร อายุเท่ากัน
โห
ตอนขอกันก็บอกนี่นี่เธอฉันขอ
เฮ้ยตัวเธอ
ตา
ลูกเธอ
เธอฉันขอลูกเธอนะ จริงๆเอาเห็นไหมคนบางคนอาจจะหัวเราะแล้วไม่เชื่อ เฮ้ยนี่นี่นี่สมมติเป็นแม่แม่แม่จูนแม่แฟนเฮ้ยเราขอนะ
โอ้โห เออ
เออ
นะอยากได้ลูก
เราเพื่อนกันนะ
เออ
แต่งงานกับเราได้ป่ะ ได้อะ what's up what's up โอเค แต่งเลย บางทีเนี่ยแบบ
นี่แน่
อืม
ไปแนะนำผมตอนที่เล่นฟุตบอลที่สนามบอลขี่จักรยานมาให้ใช้วิธีนี้
แต่ ใช่ นี่แล้วแล้วทำไมเขามีลูกเขาเขามีเขามีเมียเนี่ยอายุน้อยวิลลี่
เคยไหม
อืม
วิลลี่มีเมียอายุเท่ากัน
ใครบอก
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเลยจริงๆอายุเท่ากัน
อืม
ถ้าสมมติพี่เปิ้ลเนี่ยมีเมียอายุเท่ากันเนี่ย
เออ
เมียพี่เปิ้ลทำงานอยู่
คุยกับรากมะม่วงแล้ว
ฮะ
หมากนี่ใหญ่ย้อยไอ้เปิ้ลเปิ้ล
เปิ้ลเลย
เปิ้ลชื่อชื่อ
อ่า
ชื่อของปัดนิดหน่อยมันเมมไม่อยู่อ่ะเปิ้ลเลย
อ่า อ่า
ถ้าสมมติ
ไม่เมม
ถ้าสมมติมีเมียอายุเท่ากันปั๊บเนี่ยไม่มีทางหรอก
เออ ไม่ต้องพูดถึงลูกหรอก
ไม่รู้หรอก ไม่มีทางเลยเพราะว่าอายุเท่ากันโอ้โหเมียพี่เปิ้ลนี่โอ้โหสนิทกับรากมะม่วงเลยแหละ
นี่นี่คือที่พี่หอยพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าพี่หอยเนี่ยอยู่
ดูมัน
เออ
ใกล้ชิดกับพี่เปิ้ลมาก่อนแล้วความรู้สึกที่พี่หอยมีกับพี่วิลลี่แล้วครับพอได้มารู้จักแล้วเหมือนกันเปล่า
อืม แล้ว เฮ้ย มันเหมาะสำหรับเป็นผู้นำของบริษัทจริงๆ
อืม
ครับ
จริงอ่ะ
ทำทุกอย่างแล้วก็เซ็น
เซ็นเวลา เวลาฟ้องมามาทางผม
มาทำงานคนเดียวนะฮะ
เวลามีเรื่องมีราว
ไม่ว่าจะเป็นส่วนสูง
มีเรื่องมีราว
ไม่ในความเป็นเพื่อนลักษณะเป็นพี่
ผมรับ
เฮ้ยดีดีดีเป็นเพื่อนกันมากกว่าเพราะว่าอายุอายุเมียเขากับเราอะเท่ากัน
ครับ ใกล้ๆ
อ
อืม
ก็เลยก็เลยสนิทกัน
ืม
ครับในเรื่องของคำปรึกษาให้
อืม
ใช่
กำลังใจต่างๆ
ดีดีดี
ค่อนข้างจะได้รับจากทางเขามากกว่าทางเราให้เขา
เอออย่างไอเนี้ยให้เยอะไอเนี้ยไม่ให้ ไอเนี้ยไม่ค่อยมีโอ้ยไม่มีหรอก
พี่เปิ้ลให้ไหม เวลาพี่หอยอยากจะ
เฮ้ยจริงๆแต่
มันยืมตังค์เรื่อยอ่ะ
ใช่
ให้ยืมตังค์
แล้วให้ไหมอ๋อให้
ฮะ ตัว
แต่งงานขันหมากยังยืมเงินกูเลย
<laughs> ยืมใครกัน
อย่าไปบอกสิโอ้ยเสียลูกหมดแล้ว
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลไม่น่าจะมีตังค์เท่าพี่หอย
เพชรเพชรเพิร์ดในงานนี้ประประกาศตรงนี้นะ
เออ
อือฮะ
พอดีช่วงนั้นชัยยามิชัยติดหน้าฝน
เออ
เหรอ
เพชรเพิร์ดนั่นของชัยยานั่นแหละ แขวนเนี่ย ชัยยาติดงานติดแบบหน้าฝนเขาไปเล่นไม่ได้
ดูมันดิ
โถ
เออ
เรื่องพวกนี้หนุ่มต้องช่วยพี่แล้วล่ะ
ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
ฮะ
วันก่อนยังคุยอยู่เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยลี่พี่เพิ่งพี่เพิ่งรู้นะว่าจริงๆพองานแต่งงานเขาให้ตังค์ด้วยว่ะ ที่เขาใส่ซองมาตอนแรกพี่กะว่าไม่ได้อะไรเลยนะพี่เลยประหยัดใช้ใช้ค่าแต่งงานอะประมาณแสนกว่าบาท
แสนกว่า
เออ
อ่าได้มาสามแสนโอ้ยกำไร
บาทคิดดู โอ้
โอ้ได้กำไร
อะลุงนี้แต่งลุงนี้จัดใหญ่ดีกว่า
กำไร
เออจัดใหญ่คงได้หลายล้าน
ไม่เปิ้ล
เออ
เพิ่งรู้
ไม่รู้นี่ว่า
ไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้
บ้า
เกิดมาไม่รู้เลยว่าเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาเอาซองมาแบบเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
ไปงานลูกศิษย์เจียง
เราก็เออเราก็แบบเฮ้ยอ๋อเขา
อ่า
เออ
ให้ตังค์กันด้วยเหรอบางบางซองก็ให้ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยบางซองให้เป็นหมื่นเป็นหมื่นหลายๆหมื่นเฮ้ยทำไมเขาให้กันอย่างนี้เลยวะพอรวมๆตังค์มา อุ้ยหลายแสนน่ะ
เฮ้ยพี่เปิ้ลจัดอีกงานเลย
เราก็ เราก็รีบจะเอาไปคืนให้แต่ละคนก็ไม่ทันแล้วอะ
เฮ้ยพี่เปิ้
โอ้โ
อืม
ลนี่นี่นี่
ห
นี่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 
ดีใช่
อ่า
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลยังทันนะ
ดีอยู่
พี่เปิ้ลยังทันจัดอีกงานดิ
ฮะ
งานอะไรอ่ะ
งานศพช่วงนั้นอ่ะ เฮ้ยได้เยอะกว่านะ
ได้เหมือนกัน
โอ้ยงานศพได้เยอะกว่า
เฮ้ยงานศพ
จริงก็ว่า
จริง
จริง
เชื่อดิ
โอ
ช่วงนั้นงาน้ศพ
งานศพคนจะมาเยอะกว่า
มีมีเคยทะเลาะกันไหมครับสามคน
ใช่
มี
เป็นเรื่องธรรมดา
มีปากเสียงกันอะไรอย่างเงี้ย
เวลาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทะเลาะเรื่องงานส่วนใหญ่
เรื่องงานคือคืออะไรความเห็นไม่
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ไม่มีไม่มีส่วนตัวไม่เข้าไปยุ่งกับชีวิตส่วนตัวกันเลย
ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือนี่คบกันไม่ไม่เรื่องส่วนตัวไม่แตกกันเลย
เรื่องงาน
เคยไปเที่ยวด้วยกันไหมถามดิไม่เคย
ไม่เคยเลย
นี่เมียไม่ให้ไอ้นี่ห่วงลูก
นี่พูด
คุยคน
อะไรนะ
ออกพูดออกทีวี
เดียวเลย
เมีย
เที่ยว
เมีย
ไม่ให้เพราะ
คนเดียว
ไม่ให้
เที่ยวอยู่คนนี่นี่เที่ยวคนเดียว
สองทุ่มห้าสิบเก้าเมียโทรตาม
เมียสองทุ่มห้าสิบเก้าโทษบอกให้กลับสามทุ่มเมียบอกให้กลับสามสองทุ่มห้าสิบเก้าวิลเล่
เออ อ่า
สองทุ่มห้าสิบเก้าแล้วนะไม่ได้กำลังมาอะไรนะพอดีแบบว่าจะได้บอกให้รู้ว่าสองทุ่มห้าสิบเก้าแล้ว
อ๋อบอกเวลาเฉย
มันวางคลิกนี่ไอ้นี่
เออ
จริงมั้ยฮะไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันเลย
ก็ไป ไม่เคยเคยบ้างคนนี้ไม่ค่อยแต่คนนี้เคยแต่ว่าน้อยครั้งเขาจะไปเที่ยวกับผมในในในตอนที่ภรรยากลับบ้านบ้านนอกเบียร์เขาบ้านนอกนะ
เคย
เอา
กลับตาด
เมียพี่เป็นเมียพี่เป็นคนฮอลแลนด์
เหรอ
ฮอลแลนด์เลย
จูนน่ะ
ที่ไหนอะ จูเป็นคนที่ไหน
จริงเหรอ
เออ
ฮอลแลนด์เห
คุณ
บ้า
รอ
พ่อเป็นฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เล่น
ลูก
คุณแม่เป็น
นั่นนั่ง
ครึ่ง
แม่เป็นเดนมาร์ก
โอ
โอ้โห
เอ้
ไอโคไทยเดนมาร์ก
อ
เวลานี่ภรรยาจะกลับบ้านนอกเขาก็จะไปเที่ยวกับเราแต่ต่าง
ต่างจังหวัดได้ไหม
ต่างจังหวัด
จังหวัด
เออเขาเป็นเด็กเด็ก
แต่ต่าง
เห็นไหมผมช่วยแล้ว
เด็กเด็กตราด
ผมผมช่วยช่วยเขาโอเคเคลียร์เราต่อ
ขอบคุณมาก ภรรยาพี่เนี่ยเขาเป็นเด็กตราดเด็กคลองใหญ่อืม
ไม่เขา
โอ้แต่เขาจะหน้าแบบหน้าแบบผิดกับตอนที่ที่ที่อยู่บริษัทเลยเขาหน้าก็จะทำแบบก็จะอย่างแต่ถ้าภรรยาปุ๊บกลางคืนไปปั๊บ
อืม คึกครื้น อืม มีประกายแววตาขึ้นมาเชียร์
หอยประโยคเด่นว่าหอยหอยคืนนี้พี่ต้องจบ เที่ยวตั้งแต่สามทุ่มบอกคืนนี้กูต้องจบ
ไม่
เชื่อไหมว่าสามทุ่มสิบห้ามีเสียงทางนี้แล้วนักโทรศัพท์
รับรับ
เฮ้ยแป๊บนึง แล้วหันมาหอยคืนนี้พี่จบแล้ว
จบแล้ว
ไม่กลับแล้วนะ
กลับเลย
เมียโทรตาม
ตลอดตลอด
จริงว่าไม่เคยไปเที่ยวด้วยกัน
เออ
ไม่ไม่เคย
เออ
เรื่องส่วนตัวต่างคนต่างใช้ว่ามันรู้จักกันตอนโต
นาน ไม่
ไม่ใช่เพราะว่าเอ่อปกติเพราะวันธรรมดาเนี่ยเช้ามาเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วที่ที่บริษัททุก
แล้วเขา
เจอกันบ่อย
วัน
พี่เข้าออฟฟิศทุกวันเจอกันทุกวัน
เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเจอทุกวัน
ถ้าไม่อัดรายการก็เจอกันทุกวัน
เจอกันทุกวัน
ถ้าวันไหนไม่อัดรายการเนี่ยก็จะเข้าห้องประชุมกันเจอกินข้าวกลางวันตกเย็นพอวันเสาร์อาทิตย์พอเหอะมึงอย่ามาชวนไปไหนเลยอะไร
ครับ
กินไม่ได้
อย่างเงี้ย
อ๋อ
หอย
เออมันก็เลยเป็น
เป็นอย่างนั้นไป
อืม
ใช่
จะคุยก็จะทะเลาะกันก็จะเรื่องงานอย่างเดียว เช่นอะไรบ้างครับลองยกตัวอย่างสักนิดนึง
ส่วนใหญ่ ก็บางบางทีมันก็มันก็เรื่องงานที่ออกมาไม่ได้อย่างใจ
ครับ
บางทีก็ความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะมันทุ่มเทกันเต็มที่หรือยังหรืออะไรมันแล้วแต่ตำแหน่งไงถ้ามันผิดตรงไหนก็ไม่ได้สมมติพี่เปิ้ลเนี่ยก็ก็จะโดน
ครับ ครับ พี่เปิ้ลตำแหน่งอะไรครับ
พี่เปิ้ลก็ดูเรื่องรายการตอนนั้นนะนะ
ครับพี่หอย
ที่ใช้คำว่าเอื้ออาทรกันอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมีมี
ครับ
นะหอย
พี่ก็ดูขายขายไปเรื่อยๆขาย
ขายของ ตอบ
Marketing
ของ
ไม่
โจทย์
ดู
แต่คือ
marketing
อะไรพวกนั้น
แต่พี่หอยนี่ไม่ใช่ว่าขายของอย่างนั้นเขาพี่พี่เขาบริษัทพี่อะลักซ์เนี่ยเขามีทีมขายอยู่แล้วแต่พี่หอยอาจจะคิดในเรื่องของวิธีการ tie-in ที่มันไม่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
ครีเอทีฟ หอยก็จะทำเรื่องล้อโฆษณาบ้างที่จะทำในสาระแนนะฮะล้อโฆษณาบ้าง tie-in สกู๊ปบ้างอะไรต่ออะไรที่ทำได้ก็หอยจะช่วยช่วย
อืม
อ๋อ
เขาคิดก็จะมีทีมพิเศษพี่เปิ้ลนี่ก็จะโดนโดนดุตลอดเขาก่อนเราพูดกันตรงๆ
แต่ตอนหลังนี่เริ่มแตกแบบว่ามีทั้งบริษัทเพลงใช่ไหมนุช
มีทำเพิ่มอะไรหลายอย่าง
เช่น
หนังสือ Publishing
มีเออมีหนังสือด้วย
ถามนุช
ครับ
ถามนุช
ก็ต้อง
ถาม
ได้ค่ะ
ถามเขาสิ
นุชถามนุช
นุช
ถาม
บอก
นุชเองก็คิด
ถามนุช
นุช
ว่า
เอง
คือกำลังจะบอกว่าสิ่งที่พวกพี่ทำเนี่ย
อดีตชื่อ อดีตก็ชื่ออรนุช
พวกผม <laughs> คือ
นุชเหมือนกัน
ผมอะแค่อยากจะบอกสิ่งที่พวกพี่ทำเนี่ยพวก
เออ
อืม
ผมเป็นน้องเนี่ยติดตามตลอดใช่
อ่
ใช
ไหมนุช
า
่
อ่าฮะ
มีอะไรบ้างนะ
ทีนี้โอ้ยมีตั้งแต่
อย่างน้อยพี่ก็เป็นมนุษย์
เขาถามนุช
รถเอ้ย
กูก็มนุษย์นะเว้ย
ไม่ ตอนนี้แฟนๆ อยากรู้อัปเดตนิดนึง
อ่
ครับ
เพราะว่าเขายังมีโปรเจกต์อะไรในอนาคต
า มีเขามีอะไรบ้างตอนนี้เขามีอะไรรายการทีวี
อ่า มีรายการทีวีนี่มีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มาหนังสือ
ภาพยนตร์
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 หนังสือเพลงบริษัทเพลง
คอนเสิร์ตก็ทำแล
คอน้เสิร์ตทำ
ว
วิทยุ
แล้ววิทยุคลื่น
หนังสือวิทยุ
หนังฟิล์ม
วิทยุ
แล้วมีจะมีละครเวทีด้วย
ละครเวทีครับล่าสุด
เออ
ละครเวทีอะไรครับ
เอ่อชื่อละคร
หงเหนือมังคุด
ว้า มีที่ไหน มีแต่หงส์เหนือมันคือ
นี่ นี่นี่ไอ้
มังกรไอ้นี่เดี๋ยวพี่บอยมานะพวกแกพวกแกชอบเล่นผมเดี๋ยวมังกร
นี่เขา เดี๋ยวนี่ นี่จะไปคุยกับพี่บอย
เรื่องผมเรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องพี่บอยพี่บอยดีผมก็ไปดู
ไปดูไปดูมาไปดู
เออ
แบงค์อ่ะแบงค์ชอบแบงค์อ่ะ
เออ
ร้องเพลงเพราะอ่ะ น่ารักอ่ะ
เออ
ไม่แต่เรื่องละครเวทีเรื่องอะไร
เออ
เรื่องเคลลี่กับกวนขี้เล่น
ใช
อืมใครเล่นบ้างเมื่อไหร่ยังไง
่
มีมีเคนธีรเดชนะครับ
คะ อืม
ครับ
มีคริสหอวัง
ครับ
ค่ะ
มีผมมี
ครับ ครับ
ค่ะ
พี่เปิ้ลพี่หอยโกตี
ที่รัก
พี่รักศรัทธา
สัทธา
พี่หม
ศรัทธาทิพย์
ทิพย์
ู
พี่หมู
ครับ
อืม
บางรักซอย
บางรับ
อืม
บางรักซอย
เออ
น่าดูเนอะ
เก้า
เป็นโปรเจกต์อะไรครับพี่
เป็น
จบพิเศษ
เพื่ออะไร
พิเศษ
อยากทำ
เพื่ออะไร
เขาอยากทำเขาเนี่ยเป็นคนชอบการ
เออแล้วใครกำกับ
พี่เปิ้ลเป็นคนละครเวทีอยู่แล้วเปล่า
ละคร
ก็สนใจชอบรักมันมา
ใช่
เป็นคนที่ไปดูละครเวทีเกือบทุกเรื่องเลย
ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กและ
ครับ
อืม
ตั้งแต่ชอบไปดูหมด
ตั้งแต่เด็ก
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อละครลำตัด
คู่กันหรือเปล่าคิดอันเนี้ย
โอเปร่าหนังจิเอ่อพวกอะไรทั้งหลายแหล่ที่เป็นเวทีที่เล่นกันสดๆอะไรเงี้ยละครโบ้งละครไม้ชอบตั้งแต่เด็ก
อืมอันนี้คู่กัน
อืม
ครับเป็นคนรักงานแบบนี้
ใช่ใฝ่ฝันสนใจ
มีพรสวรรค์ ครับ
เรียนก็เรียนละครอักษรที่ ด้วยกันเหมือนกัน
ที่คณะ ใช่
ก็แบบว่าลงเรียนเยอะ
มีความทะเยอทะยานสูง
โอ้ยไฟสูงอ่ะมักสูง มักมาก
ถามนำ
ไม่ตัวตัวเขาเองเนี่ยเขาเขา
ถามนำ
มันจั่วแต่ละอย่าง
ชอบตัวตัวผมเองกับผมกลัว
ใช่
อือ
ฮะ
ผมเป็นคนไม่ชอบอะไร
ฮะ
เล่นครั้งแรก
สดๆนี่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งเป็น
นี่ครั้งแรกเลยของ
ครับ
ครั้งแรกของเคนเป็นครั้งแรกของคริสของผมแล้วก็โก
บริษัท อ๋
ใช่
ตีด้วยโกตีเนี่ยคอนเสิร์ต
อ
เป็นครั้งแรกของของเคน
เป็น
ที่จะเล่นสดๆที่จะเล่นสดๆ
แล้วก็เป็นครั้งแรกของพี่วิลลี่กับคริส
ใช่
ใช่บนเวที
แล้วก็แล้วก็ของ
กี่รอบยังไงคะกี่รอบ
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
ใช่
สิบ
เอ่อเล่นก็ สิบกว่ารอบฮะสิบกว่า
สิบสี่
สิบกว่ารอบอืม
รอบ ใช่
สิบกว่ารอบคือกี่รอบล่ะ
สิบสี่สิบสี่ครับ
สิบสี่
เออทำไมเขายังรู้เลยไอเราเนี่ยใฝ่ฝันตอบสิบกว่ารอบสิบกว่ารอบ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
สิบสี่ก็สิบสี่นี่
ไม่พูดสิบสี่เพราะอะไรป่ะเผื่อบัตรมันเต็มเราเพิ่มรอบเป็นสี่สิบเจ็ดรอบเงี้ย
อ๋
นี่ตังตัง
ใช่ป่ะ
อ
พี่วิลลี่
เอ้า
สมควรแล้วเขาที่บอกว่าไฟสูง
พี่พี่สมควรแล้วแหละที่พี่เคยโดนตำหนิว่าเอื้ออาทร
เออไม่ไม่ไอเอื้ออาทรนี่คือลุมผมกับหอยแล้วก็พี่พี่เป้อีกคนนึง
อืม
ในบริษัท
อ๋อพี่เป้ผมรู้จัก
แล้วก็มาลุมลุมว่าพี่เปิ้ลพอ
ลุมดา
พอคุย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 ไปเสร็จปุ๊บขับรถออกออฟฟิศอ่ะแล้วก็สักพักโทรมาหาผม
แม่ง
นี่
พี่ขอโทษ
ไอ้พวกเรามันมันไม่เหลือความเอื้ออาทรกันแล้วเหรอ
ทำไมมันลุมด่ากับพี่ขนาดนี้
ไปร้องไห้ในรถคนเดียว
จริงเหรอ
แค่พี่เอาเวลาไปซ้อมเจ็ตสกีมากกว่าทำงาน
อ้าว
ทำไมถึงลุมด่ากันขนาดนี้
คุณภาพงานมันน้อยลงหรือเปล่า
อย่าใช้คำว่าใช้คำว่าสมควรโดนดีกว่า
คิดดู
แต่สามคนนี้นี่เขามีความแตกต่างที่ลงตัวมากนะนุสบา
ใช่ถึงเป็นเพื่อนกันได้ไง
ผมขอเท้าไปในสิ่งที่เท้า
ค่ะ
เท้ามาวางไว้บนหน้าพี่เปิ้ล
ความ ครับ นี่เขาไม่ขัดผมแย่เลยนะ เรานี่มันแม่ เหมาะจริงๆเลย
เร็วๆนี้นะครับ
เรื่องนี้
รอโล้นโกนที่ไหนอย่าลืมนะครับ
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของอะไรนะ
อ่าจาก ที่สามสิบเก้า
ของบริษัทลักซ์ฟิล์ม
เออ
ฮะ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่สาม กินใจ
มีใครน้อยใจที่สุดในกลุ่มครับ
ใครขี้น้อยใจที่สุด
ขี้น้อยใจเหรอ
ให้ให้นุชทาย
เออเอาสิเออขี้น้อยใจเลยนะ
อืม พี่เปิ้ลเปล่า
ไม่
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
อย่าอย่าอย่ามาคำนวณจากขนาดของหน้าผาก
อ่าเดี๋ยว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 พี่วิลลี่ค่อยเฉลยพี่วิลลี่ค่อยเฉลยและยกเหตุการณ์เป็นคำตอบให้เราด้วยผมทายพี่หอย
อืมรู้ก่อนเลย
พี่หอยขี้น้อยใจสุดผมเอาพี่หอยให้พี่วิลลี่เฉลยครับ
พี่หอยครับพี่หอยไม่
พี่หอย
ครับ
ได้นะอย่าทำให้
มีเหตุการณ์อะไร
เหรอ
เขาโกรธ
ที่บ่งบอกว่าเขาน้อยใจ
เซนซิทีฟ
อุ้ยเยอะชีวิตของเขานี่ไม่ได้เลยถ้าถ้าถ้าไปตามทางกับเขาเนี่ยโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเขาน้อยใจ
เช่น ไปทับทางเขา
ไปทับทางเขาเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะจริงๆไหม
อาทิเช่นเรื่องอะไรครับจะทำให้เขารู้สึกเขาน้อยใจ
หอยเนี่ยจริงๆนะผมบอกให้เป็นคนที่รักใครรักจริงแต่ว่า
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าอย่าอย่ามางอแงงอแง
อย่ามาเรียกร้อง
อย่ามาเรียกร้องนะคือเขาให้เขาให้เต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เขาแบบว่าเห็นว่าเอาเปรียบเขา
อืม
นิดนึงเนี่ย เขาไปเลยนะเขาไปคนละทางเลยนะ
อืมอืม
ครับ
นะ
จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ตั้งมูลนิธิแล้ว
เป็นมูลนิธิที่ที่เรียกได้ว่าคือคือทำเพื่อสังคมหลังจากทำมาหลายๆอย่างแล้วในใน
ครับ
ครับ
เพื่อน้องๆเพื่อน้อง
วงการของเราเพื่อน้อง
มูลนิธิอะไรครับ
ๆเปิดห้องเมื่อน้องขอครับ
ๆนะฮะ
ช่วงช่วงปลายเดือนมูลนิธินี้
ช่วงปลายเดือนเนี่ยค่าห้องมันจะแพง
ห้องห้องคงแน่นเนาะ
สายไหมเลยบีบีนี่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตลอด
ท่าทางห้องจะแน่นทั้งปี
ไม่เคยนี่
ช่วงยี่สิบแปดนี่มาแล้ว
นี่
โอ้ย
ไม่เคยเห็นใครที่มีเพื่อนที่แอดเข้ามาประมาณสองร้อยกว่าคนในเครื่อง
สองสองร้อยสามสิบเก้าคน
สองร้อยสิบเก้าคน
ส่วนใหญ่มาจากมูลนิธินี้ทั้งนั้นเลย
จะว่าง จะว่างเยอะครับจะว่างเยอะแต่ช่วงปลายเดือนนี้จะโอ้โหเข้ามา message เพียบเลยอ่ะมาเต็มเลยอ่ะ
อืม
อือ
ฮะ
หน้าอยู่บ้านบ้านอยู่หน้า
หือ
เอ ที เอ็ม เลยแหละกดโอนกดโอนกดโอนอย่างเดียวเลย
อืม
ครับอ่าเมื่อกี้ถามไปแล้วนุช
ใช่
พี่หอยขี้น้อยใจสุด
ว่าใครน้อยใจสุดนุชอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสามคนนี้บ้าง
แล้วเวลาอกหักพี่หอยเป็นไงบ้าง
โอ้โห เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาเมื่อก่อนเขาอาจจะรับไม่ได้เดี๋ยวนี้เขารับได้แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
แข็งแรงขึ้น
นี้เขาสบายสบายแข็งเลย
เวลาเราอกหักมาไอ้สองคนนี้ให้กำลังใจด้วยการเหยียดหยามโอ้ยทุยหน้าตาแบบนี้ไปชอบเขาไอ้บ้าหน้าตาเขาผู้หญิงสวยหน้าตาโอ้ไอ้ตุน
จริงๆวิธีการดีสุดครับ คือคือมองเห็นอนาคตเหรอหอยคิดว่าคิดว่าเกิดขึ้นได้จริงเหรอ อย่าอย่าฝันอย่าฝันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกมัน
อืม
มันต้องยัดเยียดแบบนั้น
อืม
แล้วเขาเขาจะรู้สึกดีขึ้น
ไม่มีโอไม่มีโอพวกนี้ไม่มีโอยิ่ง
ยิ่งโอยิ่งไม่คิด
ใช่
มายิ่งโอยิ่งเหมือนผู้ชายอ่ะผู้ชายเฮ้ยเดี๋ยวมีเรื่องห้ามได้ห้ามเฮ้ย
คือหอยเนี่ยเขา
เฮ้ยอย่าอย่า
เดี๋ยวเอ้ย
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยแหมมีเอ้ยเอ้ย
อย่าอย่าอย่า
อ่
เอาเลย
ไม่เอานะ
า
ลองผลักให้ไปดิ
อย่า
ไปดิ
ไปสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์กับเขาก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกคน
ไม่ใช่มึง ไม่จริงพี่
ฮะ
ไม่จริงผมเห็นพี่กับผม เคยจะไปลอกก็ดีละ
บอกว่า
ไม่น่าใช่
นี่เขาใจร้อน
อืม
พี่เปิ้ลนี่ท่าจะใจร้อนสุดจริงๆแล้ว ใช่ไหมครับ
น่าจะนะผมว่า
แต่ตอนนี้อายุขนาดนี้ก็น่าจะเย็นลงแต่คือว่าสมัยก่อนที่คบกันเป็นเพื่อนน่าจะใจร้อนสุด
มันถ้า
นี่ผมให้ดูบาดแผลดีกว่าผมให้ดู
พี่ไม่ใช่ภูเขาไฟ
นี่
บาดแผลไม่ไม่โอ้ยอันนี้อันนี้ธรรมดา
อันนี้จิ๊บจิ๊บ
อันนี้จิ๊บจิ๊บนี่ดูนี่ดูนี่กล้องมา
โอ้นี่
ไหน
กล้องมา
สะดือทะเล
นี่นี่นี่
นี่
อันนี้ผมบอกเลยนะครับ เกิดจากเกิดจากการ
การคลอดลูก
ใช่เกิดจากการคลอดลูกคนแรกคนแรกทุย
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนลูกคนแรก
นี่ นี่นี่กล้องซูมมาฮะ
โอ้มีแต่มีแต่รอยแผลทั้งนั้นครับ
นี่
เออ
อันนี้เกิดจากการทำคลอดลูกคนแรก
เออ ใช่
ไม่ใช่ไอ้บ้าใครมันจะมาหนีบมือได้ขนาดนั้น
บ้า
ไอ้
นี่
ไอ้บ้า
ได้ทั้งสองรูปแบบนะอันนี้ไม่รวมหลังเหลืองที่หัก
นี่นี่ถ้า
เออ
อันนี้ทำคลอด
เกิดว่านี่เกิดจากการทำคลอดนี่เมียต้องมาจากโชว์แถวพัดพงแน่นอน
จริงๆนี่
คมมากเลย
ไอ้บ้า
นี่
โดนเครื่องมือหมอนี่
อันนี้คลอด